สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้ากบรบกับปลาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักปลาชนิดต่างๆในประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ แม่น้ำทามะนะครับเป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างใสสะอาดมากนะครับ ปลาต่างๆจึงมารวมตัวที่แม่น้ำแห่งนี้นะครับ แม่น้ำทามะนะครับตั้งอยู่ที่เมืองคาวาซากินะครับ กรุงโตเกียวนะครับ ในการตกปลาครั้งนี้นะครับ เป็นการตกปลาครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นของน้ากบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักปลาชนิดแรกเลยนะครับ เป็นปลาล่าเหยื่อแห่งแม่น้ำทามากาวะนะครับ ปลาชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าปลาซูซูกินะครับ หรือที่ญี่ปุ่นเรียกกันว่าปลาชิบาสุนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นปลาซีแบสนะครับ เป็นปลา น้ำกร่อยนะครับ อาศัยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ ตามชายฝั่งนะครับ แหล่งหากินของปลาซูกิได้แก่ประตูระบายน้ำ ใต้สะพาน หรือตามพงหญ้ากลางแม่น้ำ แต่นักตกปลาญี่ปุ่นทั้งหลายนะครับ มักจะมารวมตัวกันที่หน้าประตูระบายน้ำนะครับ เนื่องจากบริเวณหน้าประตูระบายน้ำปลาค่อนข้างชุกชุมมากเลยนะครับ สำหรับนักกบเองนะครับ ก็มาบริเวณหน้าประตูน้ำนี้บ่อยๆนะครับ ก็จะรู้จักกับนักตกปลาชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ชื่อว่าทาคาชิซังนะครับ แกจะมาตกปลาบริเวณหน้าประตูระบายน้ำเกือบทุกวันเลยนะครับ ทั้งช่วงเย็นและช่วงค่ำเลยนะครับ สำหรับนักตกปลาชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับ ก็มาเป็นครอบครัวเลยนะครับ แกมักจะพาลูกมาตกปลาด้วยกันนะครับ ขนาดของปลาซูซูกิที่ได้ในบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักตั้งแต่ครึ่งกิโลจนถึง3กิโลกรัมเลยทีเดียวเลยนะครับ สำหรับปลาซูซูกิแม่น้ำนะครับ นักตกปลาชาวญี่ปุ่นไม่นิยมมานำมารับประทานนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาซูซูกิที่อาศัยอยู่ในทะเลนะครับ ก็จะ นำมาทำซาซิมิได้นะครับ สำหรับการตกปลาซูซูกิในเวลากลางคืนนะครับ ก็นิยมมาตกในช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับ ปลาซูซูกินะครับ จะหากินทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้ในการตกปลาซูซูกินะครับ ก็จะใช้เหยื่อปลั๊กดำตื้นนะครับ ก็เป็นปลาปลอมชนิดต่างๆนะครับ ครับสำหรับตัวนักกบเองนี่นะครับ ยังไม่เคยได้ปลาชนิดนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวนักกบจะลองฝึกการตีเหยื่อปลอมแบบคนญี่ปุ่นดูบ้างเลยนะครับ ครับนักกบทำได้แล้วนะครับ ได้ปลาซูซูกิไซส์ขนาดครึ่งกิโลกรัมนะครับ นักกบตีเหยื่อปลอมจน2ทุ่มเลยนะครับ ถึงจะได้ตัวนะครับ ก่อนหน้านี้นักกบตีเหยื่อปลอมมาหลายตัวแล้วนะครับ ก็หลุดบ้างขาดบ้างนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นซูซูกิตัวแรกของ นักกบเลยนะครับ สำหรับปลาที่นักกบตกได้นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.7 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าไซส์พอใช้ได้เลยนะครับ ครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ มักจะมีฝูงลูกปลาซูซูกินะครับ มาเล่นน้ำริมตลิ่งนะครับ เราสามารถนำสวิงมาช้อนดูได้เลยนะครับ สำหรับปลาซูซูกิที่น้ากบตกได้ในคืนนี้นะครับน้ากบขอนำมาปรุงอาหารนะครับ สำหรับปลาซูซูกินะครับสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายอย่างนะครับ วันนี้น้ากบนำปลาซูซูกิมาทำต้มยำแล้วก็ซูซูกิทอดเค็มนะครับ เนื้อปลาชนิดนี้ค่อนข้างจะอร่อยเลยนะครับ ครับเนื่องจากรสชาติของปลาชนิดนี้นะครับค่อนข้างอร่อยนะครับน้ากบจึงออกตกในช่วงกลางคืนอีกครั้งนะครับเพื่อจะได้ตัวที่2นะครับ ครับน้ากบได้มาอีกแล้วนะครับปลาซูซูกิตัวที่2นะครับ ไซส์ค่อนข้างเล็กกว่าตัวแรกนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับน้ากบนำกล้องที่ถ่ายใต้น้ำได้นะครับมาถ่ายปลาซูซูกิให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ปลาจะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือนะครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักปลาของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และติดตามชมผลงานของน้ากบได้ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ